ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับ
เราต้องร่วมกันทำความดีนะคะที่นี่เลย
แบต
คนดี
แบตเหลือน้อยแล้วด้วยพี่
โกดังพี่ญาคนรุมมาเลยจ้ะมาเลย
เข้าแถวนะครับเข้าแถวเรียงเรียงครับเข้าแถวเรียงเรียงครับได้แล้วเดินผ่านออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องเลื่อนนะครับพี่ยามอบให้หมดครับ
ตรงนี้ไม่มีกำหนดนะคะไม่กำหนดกำหนดหมดกำหนดแค่หมดนะคะ
เดินแถวนะครับ
ตอนนี้เจมดแจกเบเกอรี่อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแจกนะ เป็นวันบุญ
เลยค่ะแจกหมดโต๊ะนี้เลยพี่ญาคนรุมและเจมดร่วมกันแจกเบเกอรี่จ้า
เข้าแถวนะครับพี่ยาแจกเบเกอรี่ครับ
เอาใครยังไม่ได้มารับเร็วค่ะมารับเร็วไม่หมดไม่เลิกแจกนะคะเร็วค่ะแล้วใครที่ยังไม่ได้มารับขนมแล้วตรงนี้นะคะเจ๊มดและพี่ญาคนรุมนะคะจับมือกันร่วมกันแจกเบเกอรี่จ้า ไม่หมดไม่เลิกแจกนะคะเร็วรีบมารับเร็วไปช่วยกันรับเร็วเข้าแถวเลยค่ะเข้าแถวเลยค่ะเหลืออีกประมาณสามสิบสามสิบกล่องนะคะเรียนเชิญค่ะเร็วค่ะ เร็วเร็วเร็วอย่าให้แถวขาดตอนนะอย่าให้ขาดตอนมาเลย อยากได้สับปะรด
เฮ้ยอันนี้เขาเก็บไว้เปล่า
พี่ยาแจกครับพี่ยาแจก
เอาอย่าให้แถวขาดตอนเร็วๆอย่าให้แถวขาดตอน
เอาชิมให้ชิม ตอนนี้เอ่อ ท่านที่มาจากรถทัวร์มาลุมหนังไก่ทอดนะครับ
ให้ให้กับมัดสาม
ไม่ใช่ใช่ดิ วันที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์นี้นะ ร้านเจ๊ฝนสวยแซ่บซิ่งยำโคตรแซ่บอะนะ จะมาที่โรงงานพี่ญาคนรุมขายตั้งแต่แปดโมงเลยนะใครมาก่อนได้กินก่อน ใครมาเกินบ่ายสองไม่น่าจะเหลือมากันเยอะๆเลยนะเจ๊ฝนสวยแซ่บซิ่งมาจากชลบุรีมากันเยอะๆเลย
วันวันอาทิตย์นี้
เอมมี่มาด้วยไหม เอมมี่พี่ยายังไม่ได้คุยนะว่ามาหรือเปล่ายังไม่ชัวร์เนี่ยนะ
อยากถ่ายรูป
วันนี้ทัวร์ลงนะครับทัวร์มาจากราชบุรีนะครับลง มาที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับ แต่ว่า ส่วนมากนะครับทัวร์ จะมากันไม่ค่อยนานเท่าไหร่ก็คือจะให้เวลาประมาณสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะครับก็ ให้ลงมารีบๆซื้อของ เพราะว่ารถทัวร์จะมีเวลานะครับมีเวลาเข้าเวลาออก เป็นไงวันนี้ลูกพี่ไม่มาขายได้ไหมเนี่ย ฮะ ขายได้เยอะยัง สั่นหัวเลย
ยังไม่ได้เสียเป็นสิบโล
ยังไม่ได้เสียเป็นสิบโล
วันที่แล้วเนี่ย
พรุ่งนี้มาก็ ใช้ลูกพี่แหละเสียบ อันนี้ขาหมูโชว์นะครับโชว์ อ๋อขาย <laughs> นี่
โลสามร้อยห้าสิบจ้ะ
อันนี้ยังราคาเดิมไหมเนี่ย
วันนี้ราคาเดิมค่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนแล้ว
จอปลูครับจอปลู <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ภาพบรรยากาศนะครับภาพบรรยากาศช่วง บ่ายโมงนะครับ ที่ตลาดพี่ญาคนรุมในวัน ศุกร์วันศุกร์ที่เก้านะครับวันศุกร์ที่เก้าสิงหานะครับ เราก็ เดินถ่ายกันมาครึ่งวันแล้ว วันนี้ก็ต้องเอ่อขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักของ ตะเวนแดก นะครับที่มาอยู่ ร่วมบริจาค เหมา ช่วยอุดหนุนนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็มี วุ้นมะพร้าวนะครับหนึ่งร้อยถ้วยแตงโม แตงโมเอ่อสี่สิบเก้าลูกนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณพี่มายูนะครับ แล้วก็ มีเหมาน้ำไปอีกร้อยขวดนะครับก็ ต้องขอบคุณพี่มายูมากๆนะครับ ก็วันนี้ลูกค้าก็พอสมควรนะครับก็ ก็ต้องขอบคุณ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอยเป็นกำลังใจคอย เอ่อชมคลิปนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ